สวัสดีครับจ่าใจ M1 วันนี้ตื่นเช้าหน่อยครับ มาดูแมวครับ แมวจุ่มกันครับ ผมจะเดินไปหาดูเขาจะทำไง หิวแล้วลูกหิวแล้ว ให้อาหารลูกๆครับ นะตื่นเช้าแล้วกันพวกนี้ก็ดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขาดไปสี่ตัวครับ สิบตัวพอดีครับ เสียดายตาเพชรครับหายไปแล้ว แมวตาเพชรครับ ใครอยากดูแมวตาเพชรยังไงดูคลิปแรกๆนะครับเด้อจะใจยิ้มขำๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตาเพชรจริงก็ให้ดูละสิบล้านนะ แฟนผมบอกไม่เอาไม่ขัง เขาจะไปไหนก็ให้เขาไป เขาก็ไปจริงๆครับ ก็เลยจะรอว่าเขาจะกลับมาหาเจ้าของไหมครับคิดถึงครับ